Ugreen Edifier Monster ออกกำลังกายเล่นเกม อาจารย์แนะนำตัวไหนครับ เป็นอาจารย์แล้วเว้ยเราก่อนหน้านี้ใช้ AirPods Pro มาด้วย SUNJI ขออธิบายก่อนนะครับว่าถ้าเราใช้หูฟังแบบเป็นจุกยางแบบนี้มาก่อน แล้วเราจะเปลี่ยนเป็นหูฟังครอบหูมันต้องคำนึงเรื่องอะไรบ้าง ข้อแรกคือหูฟังครอบหูเนี่ยหายากมากที่จะไมค์ชัดเหมือนพวก AirPods หรือว่าหูฟังแบบจุกยางนะครับ SUNJI ลองใช้แบบ ห้าหก พันไปบางทีแบบยังไม่ชัดเลย แล้วก็อีกข้อหนึ่งครับก็คือมันจะพกพาลำบากกว่าเยอะเลย ถ้าเราไม่ค่อยชินเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันหนักแล้วเวลาใส่นานๆเนี่ยมันอาจจะแบบร้อนหูได้ครับ แต่ข้อดีของมันก็คือพอมันเป็นทรงครอบหูแบบเนี้ยเทียบกับราคาแล้วคุณภาพเสียง Image หรือว่า Sound Stage มันจะใหญ่แล้วก็ดีกว่าตัวหูฟังแบบจุกเยอะมาก ส่วนตัว SUNJI ยังไม่เคยใช้ Monster ตัวนั้นนะ แต่มีตัว เอช เก้า กับ Ugreen ครับให้ SUNJI เลือก สอง รุ่นนี้ SUNJI ไป Edifier เลย คุณภาพเสียงแล้วก็ฟังเพลงฟินเนี่ยตัวเนี้ยมันฟินกว่าเลยครับ แต่ถ้าเราจะเอา เอช เก้า ไปออกกำลังกายเนี่ย มันก็ไม่ค่อยหลุดแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยกระชับมากครับ ตัวที่ใส่กระชับหน่อยแล้วก็มีกันน้ำด้วยเนี่ยก็จะเป็นตัว Aiwa ตัวนี้ครับ เวลาเราใส่มันจะหนีบดีแล้วก็แบบไม่ค่อยขยับเลย แต่มันก็ไม่มี game mode อีกครับ ถ้าลูกกลางๆที่แบบใส่กระชับกว่า เอช เก้า ด้วย แล้วก็มี game mode เหมือนกันเล่นเกมไม่ delay ด้วยเนี่ย ก็อีกรุ่นหนึ่งครับจะเป็นรุ่นนี้ ตัวนี้เป็นตัวใหม่เลย Edifier แปดร้อย บี ที แล้วก็อีกอันนึงจะเป็น Tozo เอช สิบ นะครับสองตัวนี้ราคาใกล้ๆตัว เอช เก้า เนี่ยแหละก็เดี๋ยว SUNJI แปะลิงก์ไว้ให้เลย ถ้าเราแบบอยากเล่นเกมดีด้วย แล้วก็แบบใส่ออกกำลังกายเยอะด้วยเนี่ย แนะนำเป็นแบบทรง earbud ดีกว่า หรือไม่ก็เป็น in-ear ครับ จริงๆไอ้พวกเนี้ยมันก็ดูไม่ค่อยเหมาะกับออกกำลังกายเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็เสียวแบบหลุดหรือว่าแบบพังง่ายกว่าด้วยนะ แต่ถ้ายังอยากได้แบบครอบหูครับ ก็แนะนำสองรุ่นนี้เลยไปเลือกกันได้